スーパーヒーロータイム。
พวกเราไก่อากเพื่อให้โลกนี้เป็นของเราต้องทำให้พื้นดินสกปรกให้ได้เฮ้ย
ต้องทำให้น้ำเน่า
ต้องทำให้อากาศเป็นพิษ
อารยธรรมของดาวดวงเนี่ย ขอแค่อาทิตย์เดียวก็น่าจะถูกดูดกลืนไปของพวกเราแล้วแท้ๆเลยอะ
โอ้นานานี่เคการเรเซีย พวกเรายังมีหนทางอยู่นะ
ลุยเลยเจ้าสัตว์ประหลาดบังกี้
โอ้
ยสัตว์ประหลาดนี่ไง
ไป
แล้วแล้ว
เกคิเรนเจอร์อยู่ไหนเนี่ย
จงเร่าร้อนพลังของสรรพสัตว์บิสออน
หยุดเดี๋ยวนี้นะไก่อัก
กล้าใช้นันชักต่อสู้กับเกคิเรสผู้นี้ได้แกเป็นใครกันน่ะ
และขัดองค์การไก่อาร์คสัตว์ประหลาดบังคิด
นี่นะ เสร็จฉลาด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
เป็นยังไงล่ะ
ถ้าอย่างนั้นเพลงหมัดลินจูพลังลินคิดของทัศเคน
ลินจูเคนเหรอหยุดนี้นะเจ้าสัตว์ประหลาดบังคิด
โก ขบวนการ henshin go-onger ปะทะเกคิเรนเจอร์
ตัง200ปล่อยให้มันทำเท่อยู่ทำไม ฉันไม่มีธุระอะไรกับโกออนเจอร์เอานี่ไปกินกันละกันเพลงหมัดรินจูพลังลินคิโททัศเคน จิเรไต
เย่มีอะไรเลย
มีอะไรเลยไม่จะได้อะไรเลยกระจอกมาก
อ๋อเหรอ
ไอ้พวกแก
นี่
เป็นวิชาหมัดที่ส่งผลอย่างช้าๆนะไม่ได้อาจารย์แวบ
โอ้ย
มันใช้วิชาแบบนี้ได้เพิ่งเคยเจอเนี่ยแหละ
คราว
นี้อะไรอีกล่ะเนี่ยพวกแกเหรอที่จู่โจมพวกจังอะฮะ
จังเหรอ หมายถึงโบเอลน่ะเหรอ
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บเหยียบลงมาได้เพิ่งกินข้าว
โทษทีนะโอ้สงสัยว่าจะผิดตัวแล้วล่ะเฮ้ยเซ็งจริงๆเลย
ฉันชื่อจังยินดีที่รู้จักนะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
อะไรอะไปเอาของมาประมาทเกินไปแล้วนะพวกแก
เอาสปีดอร์คืนมาเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย สปีดอร์หยุดนะ
อย่าเข้ามา
เข้าใจแล้ว
จัง
ปล่อยพวกดอดอนะ
นี่ใจเย็นก่อนนะจังถ้าพวกมันเอาไปแล้วก็
แต่ว่านั่นน่ะ มูนี้ของพวกโกออนเจอร์ไม่ใช่เหรอ ลูกแก้วผนึกวิญญาณเราชิงคืนมาทีหลังก็ได้แต่มูนี้ไม่มีทางกลับคืนมา
เมกา ตกลงกันได้แล้วเอาเป็นว่าเราโยนให้กันตอนนับ1 ถึง 3เข้าใจนะ เอาอย่าง1 2 3เอา
เรื่องพันนี้เราได้แต่แรกแล้วเฮ้ย นี่นะ
ต่อยหน้าเสียโฉมเลย นี่พี่
นี่นะ
ขอรับไปแล้วนะ
ใครจะยอมแล้ว
โอ้ยโอ้ยมาจากไหนโอ้ย
เฮ้ยรอนานไหมเจ้าสัตว์ประหลาดบังคิ
โอ้ย
ย่า
มาจากไหนเนี่ย
นี่แกเอาสปีดอร์ของฉันคืนมานะ
อ๋ออยากได้ไอ้นี่เหรอฮะไม่มีวันให้ฉันล่ะ
เพื่อเจ้านั่นแล้ว ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ฉันต้องทำได้และฉันจะทำ
ย่า
เอ๊ะนี่มัน
นั่นคือเกคิไงล่ะ
เกคิเหรอ เพราะอะไรกันเนอะ ก็ฉันละทิ้งการฝึกไปแล้วนี่นะ
ไม่หรอก เพราะแกหาสิ่งสำคัญของแกเจอแล้วนั่นก็คือความรู้สึกที่แกมีต่อเพื่อนน่ะเฮ้ยจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นเมื่อกี้นี้ก็
เพราะแกกับดอดอเป็นมูนี่มูนี่กันดังนั้นเกคิของแกก็คือดอดอบิสยังไงล่ะดังนั้นแกในตอนนี้ก็คือผู้ใช้วิชาหมัดเอนจินแล้ว
ความรักที่มีให้เพื่อนแล้วก็ฉันไม่แพ้ใครแน่นอน
โลกนี้ไม่ใช่ของเล่นของแก
มัดเต็มกำลัง โกออนเรด
ตื่นเต้นสนุกสนาน โกออนกรีน
เบรกสุดขีดจำกัด โกออนโก ปกป้องความยุติธรรมบนท้องถนน
โย
กระบวนการเอนจินโกออนเจอร์
พลังเป็นอนันต์เต็มเปี่ยมไปทั่วร่าง Unbreakable Body เกคิเรด ชิเกคิ พลังแห่งข้าบดขยี้ทุกอุปสรรค Iron Will เกคิไวโอเลต
ขัดเกลาพรสวรรค์ฟาดฟันหนทางของตนเอง Amazing Ability เกคิช้อปเปอร์
เกคิที่เผาไหม้เป็นสัญลักษณ์แห่งความถูกต้อง
ขบวนการสรรพสัตว์
เกคิเรนเจอร์
พวกเรา
ขบวนการเซนไต
โอ้ยประกาศสักดากันนานแล้วเกินหลับไปตื่นนึงแล้วเนี่ย
ไซเบลดฟิงเกอร์เกคิเคนซัน เน้นเน้นดัน
โอ้ย
ย่อ
เฮ้ยเจ้านายเราโดนลุมเลยนี่อ่านเฮ้ยโอ้ใช้อาวุธด้วย
ส่งพลังเกคิ
เกคิรินเอนจินดัง
มือไม่ตกเลยนะ
แกก็เหมือนกันนะ
เอาแล้วนะทุกคน เกคิสปีดอร์ชาเบลสเตรทโกออน
เรบัตเอนจินบาบานดัง
เฮ้ย
โอ้ย ข้าพลังเกคิเอเอซัง
เฮ้ย
ย่อ
โอ้ยโอ้อะไรกันเนี่ย
เพลงหมัดเอนจินดอนดอนดัง
ใช้เงคิบาซูก้าเลย ปืนใหญ่ซุปเปอร์เงคิเงคิ
สำเร็จแล้วนะ
และแล้วโลกก็กลับสู่ความสงบอีกครั้งหนึ่ง สู้เขาต่อไปเหล่านักรบขบวนการซุปเปอร์เซนไท